ดูลีลาครับสำหรับการฟ้อนรำของรองโฆษกรัฐบาลครับต้องบอกว่าโชว์ลีลาในการฟ้อนรำอย่างสวยงามร่วมกับชาวบ้านที่ยุโปกันอย่างสนุกสนานครับ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยภาพบรรยากาศนะครับงานนี้นะครับก็คืองานกิจกรรมยุโปชุมชนน่าอยู่ชายแดนใต้ครับโดยนะครับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะครับก็ได้มานะครับเยี่ยมชมนะครับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับหลังจากที่รองโฆษกรัฐบาลนะครับเนี่ยเห็นลีลาท่าเต้นนะครับในการฟ้อนรำพร้อมกับชาวบ้านอย่างพร้อมเพรียงและก็สวยงามซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับก็เป็นชาวสวนยางนะครับก็อดที่จะขอร่วมในการรำด้วยไม่ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการชวนนะครับทั้งเลขาผู้ช่วยสบต.กำนันตำบลยุโปนะครับมาร่วมสร้างสีสันครับก็สร้างความดีใจให้กับบรรดาป้าๆทีมนางรำกันเป็นอย่างมากซึ่งทางด้านของรองโฆษกเองนะครับก็ได้มารับฟังความคิดเห็นนะครับเสียงสะท้อนปัญหาจากความต้องการของชาวบ้านเพื่อที่จะนำกลับไปเสนอกับทางรัฐบาลนะครับและก็ยังได้มาเห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความน่ารักความสามัคคีของชาวตำบลยุโปนะครับก็สร้างความประทับใจกลับไปด้วยครับ
เปลี่ยนไปดูภาพบรรยากาศที่ร้านแลผากันบ้างค่ะเขาบอกว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะมีการชูอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่นของชาวใต้ค่ะโดยร้านนี้เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลาได้เห็นถึงเอกลักษณ์อาหารถิ่นนะคะที่ใช้วัตถุดิบพืชผักพื้นบ้านในชุมชนนะคะเป็นผักปลอดสารพิษที่ดีต่อสุขภาพรวมถึงมีเครื่องแกงที่ทำเองเป็นสูตรของทางร้านส่วนวัตถุดิบอื่นๆค่ะเขาได้มีการคัดสรรของดีมีคุณภาพสดใหม่มาประกอบอาหารเพื่อให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาสัมผัสรสชาติอาหารพื้นถิ่นที่จังหวัดยะลาอย่างแท้จริงโดยนายรักพลวรวิไกลค่ะหรือว่าผู้ใหญ่โอ่งค่ะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาบอกนะคะว่าแนวคิดในการเปิดร้านแลผานั้นก็ต้องการที่จะเสนออาหารพื้นถิ่นเป็นหลักค่ะแล้วก็เป็นฝีมือของคุณแม่ที่ทำอาหารให้ทานอยู่ทุกวันตั้งแต่เด็กได้มีการนำบ้านของตัวเองค่ะมาจัดเป็นรูปแบบของร้านให้ลูกค้านะคะที่เข้ามารู้สึกอบอุ่นเหมือนกับเพื่อนๆญาติๆพี่น้องค่ะได้มาทานอาหารกันที่บ้านทำให้แม่นะคะก็รู้สึกดีใจไปด้วยแล้วก็ร้านแลผาค่ะก็ตั้งอยู่ในอำเภอหน้าถ้ำนะคะขออภัยค่ะเป็นตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาถ้ามาจากตัวเมืองก็จะอยู่ห่างจากระยะทางเพียงแค่6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ